น้องไว้ยังไงเนาะ
แซ่บบอกว่าแซ่บเนาะ
ไวไฟให้ก่อนมานี่มานี่
อืม อันนี้แบบแสบเนี่ย มันมาก
สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตน์ ปราสาทศิลป์เก่าเด้อพี่น้องครับ หาอยู่หากินนึกเอาพี่น้องครับ ลำธารหลังบ้านเหมือนเดิม มาวานแหพี่น้องครับวันนี้พาพี่น้องมาวานแห ได้ปะเต้ มาพี่น้องครับพาเบิ่งผลงาน โอ้โห นี่เดี๋ยวรอลุ้นพี่น้องครับ ยังนี่ เตะเล่นน้ำเนาะ นั่นแน่เป็นแกล้งกัน <laughs> เล่นน้ำเลย ทางไหนนี่ว่าบางน้ำไหลๆนี่เดี๋ยว ฝุ่นติดไปใหม่เลย ลองดู แผนกเก็บ <laughs> ถือแต้นตอดว่ะ มาทาน อยู่ดีบ่ว่าดี ยางก็หัวไปโมงห้างแต้น <laughs> อืม เทแต่กอเป็นอยู่บ่ตัว เฮ้ย เล่นยังบ่เป็นจักอย่างวะ
ปลากระส้มถืออีกแล้ว รู้วะ
เป็นหยัง
มีอยู่เห็นอยู่
เป็นหยัง ปลาเตทง เป็นหยังคือจังปวด หัวมันไปใส่ปากมันนะ
มันดีใช่ไหม
เนี่ย เนี่ย มันคือเก่า เดี๋ยวสิรังสรรค์เมนู เด็ดๆนะครับ
บ้านกว่านี้
บ้านกว่านี้ก็ดอกบัวไปแล้ว
ใช่แล้ว
มิดจัดเลย ห่วยนี่เด้
เออนี่ดิ
โว้พุทธะ อุ้ยหลายหลายหลาย
ความว่ามีจัด
มิดจัด
มีตัว
หลายหลายหลาย ไปปลดไปปลดเตะเรื่อง
โอ้ย
โอ้สี่หาโตแก้ว
เดี๋ยว
วานถอนแน่นั้นเลย
เอามาเดี๋ยว
โอ้ยปล่อยพอมาเนี่ย มาทาน
เว้ย
พร้อมเสิร์ฟพี่น้องครับ ไป
อ้าว
มาครับพี่น้องครับ
ไปไหนอ๋อทิ้งขยะไปไปนอนนะทีนี้นะ
เนี่ย
นอนนอนลูกบายแล้ว เอาน้ำแข็งบดได้ดิ
อืม
อืม กรอบกรอบพวกกรอบพวก
อืม
กรอบแบบเรียบร้อยห้องเรียนเนาะ
อืม
อู้แบบขมเลยบ่อยเว้าเล่นได้
อืม มา นั่งบ่เบิ่งเด้อ เออเบิ่งเจ้า รังสรรค์เมนู
โอ้ย
ลาบนะครับผม ลาบปลา ที่เฮา ไปหว่านแหมา เนี่ยแล้วก็ทอด
หลับปลาข้าวเวีย
ลาบปลาเข้าเวียง โคตรสุดเลยสิบอกให้ อู้ คือสุดยอดนี่ว่ะ น้องบอกเขาบ่
ไม่เป็นไร
เอาเขาสิล่ะ สุดยอดเลยเลย
ไม่เป็นไร ไหนสิมึง
อืม มา
ไหนเตะ
อืม
จะมาจะมา
ลาบปลา ใช่ปะ
แซ่บ
ลาบใช่ปะ
เอาน้องดิ้งน้องไว้ยังไงเนาะ
แซ่บบอกว่าแซ่บ
ไวไฟให้ก่อนมานี่มานี่
อืม
อันนี้แบบแซ่บเลย มันมาก
อืม
อืม
เอาของตักเอา
ขึ้นเหนียวเลยวะ
สุดยอดเลยป่ะเนาะ สุดยอดป่ะ
แซ่บ
ลาบเนาะลาบ
หลาบมันมากแซ่บ
เดี๋ยวให้ไปก่อน
เอาข่าววะ
บ่บ่ได้ ลาบมันอร่อยเกิน กูจะไปอยู่ไสหนอบ่
โอ้ขา คนมีขา
เฮ็ดได้วะ
อันไหนเฮ็ด
อืม
เอาค่ะคือบริซอยต้นหน่อยๆ จักเฮ็ดค่ะบ่จักเฮ็ด
แล้วก็เตะนะ
ไม่หนามบ่เพชรแต่วะ
อืม
นี่
ตาบอดบ่
เอามาเอามาจาน
มาบ่กิน
หัว สิเอาอย่างโอ้เอาน้ำ
มายายเอากินนี่กัน
เกี่ยวแป้ง
อืมตำบักหุ่งเปรี้ยวหวาน
กินเขาได้เลยปะ
อหย่าง อืม กับแกล้มบ่ได้แม่นบ่
ปลาแบบแซ่บเลยไอ้กาลองชิมเบิ่ง
ปลาทอดบ่
อืม แซ่บ
เสร็จแล้วก็ทีม
นี่นะครับพี่น้องครับ เมนูรังสรรค์ แซ่บคือเก่านะครับผมอ่าฝากตอนพี่น้องทุกท่านสักวันนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ให้เราด้วยพี่น้องครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ แซ่บปะเต้ ขอดีโปรนิดเดียวเออ